สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับ อยู่กับช่องกเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ กับมิทซูไทตั่นนะครับ การที่ว่าวิ่ง แล้วมีเสียงดังนะครับ เสียงดังแบบแล้วก็วิ่งอืดวิ่งไม่ออก นะครับ คนก็จะอาจจะมองข้ามตรงนี้ไปบ้างนะ <laughs> รถวิ่งอืดวิ่งไม่ออกนะครับ เกียร์ออโต้ นะบอกว่ามันเป็นกับแม็กหรือเปล่าเนี่ย ใส่แม็กใหญ่มารถมันจะวิ่งอืดหรือเปล่า วิ่งไม่ออกหรือเปล่า มันทำให้กินน้ำมันหรือเปล่านะครับ นี่อยากให้มาดูไอ้ตรงนี้บ้างนะครับนี่ <laughs> นะครับ เขาบอกว่าเสียงมันดัง วิ่งไปไม่เท่าไหร่ กลับไปรังสิต20 โลกลับมาเสียงดังนะครับซีดซีดซีดออดแอดอะไรเขาไม่รู้ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเสียงไหนก็เลยต้องเอาไปลองขับเองนะ ก็รู้สึกมันวิ่งไม่ออกเว้ย นี่เดี๋ยวผมหมุนล้อให้ดูนะโอ้โหยางนิโตะด้วย ของแท้ของแท้นิโตะ นี่ครับ นี่ ติดครับ นี่เช้ามานี่ติดหนักกว่าเดิมไงพอหมุนหมุนแล้วมันจะเริ่มนะ เริ่มหมุนเล่นได้นะครับนี่ติดแล้ว โอ้ สองข้างเลย ข้างขวาผมรื้อมาให้ดูแล้ว หนึ่งข้าง มันจะออกมาเป็นสภาพแบบนี้นะครับอันนี้จานเจียมาแล้วนะครับ เจียจานมาแล้วนะครับ ลูกปืนหมุนได้เดี๋ยวหมุนเล่นก็เอานิ้วเข้าอีกเนาะ ถอดมาแล้วนะครับ นี่เลย สนิมทั้งนั้นเลยนะครับก็คือลูกยางขาดนะครับ ที่บอกว่าเวลาเช็คเบรกอยากจะให้ดูลูกยางด้วยเนาะ นะครับเนี่ยอยากจะให้ดูพวกลูกยางด้วยนะครับนี่ ไอเนี้ยมันขาดเนี่ย มันเหมือนมันไม่ได้ขาดเพราะว่า มันเปื่อยนะ มันขาดไอตอนที่เราอย่าง เราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เนาะ เรา คือ เรา เอากระบอกเข้าสุดใช่ไหม กระบอกเข้าสุดแต่ไอ้ลูกยางเนี่ยบางทีมันบวมนะครับมันจะเลยเนื้อนี้ออกมา เนี่ยเวลามันเข้าอย่างเงี้ยเวลาเราใส่ผ้าเบรกปุ๊บมันจะเข้าไปบาดบาบเนี่ยนะ เนี่ยฟึบมันจะพับบาดแล้วมันก็พับอยู่อย่างนั้นนะครับอยู่ข้างในเนี่ย นะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะอยู่ท่านี้ เพราะว่าถอดมานี่ มันอยู่ท่านี้เลยที่มันขาด นี่มันจะอยู่ท่านี้ครับ ซึ่งมันเป็นท่าที่ เรา เวลาเราประกอบ เนี่ยมันเป็นท่าที่ว่าเราเวลาเราเหวี่ยงใส่เข้าไปเนี่ยเหวี่ยงใส่เข้าไปอย่างเงี้ย มันไปกินกับขอบจานดิสนะครับ แล้วลูกยางเนี่ยมันจะพับบาดแล้วขาด มันเป็นรอยพับเลยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันพับไปอย่างเงี้ยครับเราก็จิกขาด พอใช้ไปนานๆเราไม่รู้เนาะ ใช้ไปนานๆเราก็ไม่รู้ สนิมขึ้นครับ นี่ เต็มเลย ก็เดี๋ยวจะทำการทำความสะอาดนะครับก็ใช้แปรงลวดต่อกระด้ามสว่านแล้วปั่นเอาเลยนะนี่ เดี๋ยวจะ ไปปั่นให้ดูนะครับว่ามันจะยังไงสำคัญเลยนะครับตรงนี้เนี่ยขอบเนี่ย ขอบลูกยางกันฝุ่นขอบบนกับขอบลูกยางกันน้ำมันตัวล่างนะฮะ สำคัญมากนะครับแล้วก็ข้างในนะครับ เดี๋ยวจะไปปั่นกัน นี่ครับ ปั่นแล้ว นะปั่นแล้วนะครับ คือมันต้องเน้นมันต้องเน้นในขอบในร่องนะ ถ้าในขอบในร่องยังมีสนิมอยู่ ถ้าเป็นเม็ดเป็นก้อนเนี่ยเวลาเราประกอบลูกสูบจะติดเลยนะ มันจะยัดลงยากนะครับ เนี่ยร่องลูกยางอันนี้จะเป็นร่องยางกันฝุ่น ก็ปั่นออกนะครับก็ทำตามสภาพนะถ้าดีกว่านี้ก็คือเปลี่ยนใหม่นะ นี่ แล้วก็ไอ้นี่ เนี่ยครับ ปั่นเข้าไป แต่ไม่ได้ปั่นแบบโหแบบดูเดือดโหดร้ายนะต้องค่อยๆปั่นนะครับเพราะว่า พวกนี้เวลาปั่นหนักๆแล้วมันจะกินนะมันกินเนื้อเหล็ก เอาแค่สนิมออกนะครับ ตรงไหนยังไม่ออกเราก็แซะๆถูๆสักนิดนึง นะครับ ใจเย็นๆครับงานแบบนี้ รีบทำก็คือเดี๋ยวก็ติดอีกแล้วก็จะไปซื้ออะไรใหม่นะเปลี่ยนลูกสูบใหม่ นี่ครับ ก็ อันนี้ก็ลูกสูบนะครับนี่ ลูกสูบกระบอกเบรกนะครับโอ้ไม่ค่อยซูมแล้ว นี่ ก็ เปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวมันจะติดอีกนะถ้าแบบเนี้ย แต่บางคนก็ไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ บางคนก็ไม่ค่อยเปลี่ยนนะ เพราะว่าถ้างบน้อยมากๆก็ไม่เปลี่ยนนะแต่ใช้ไปก็ติดเพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่ลูกยางเนี่ย จะเป็นจุดที่ลูกยางกระบอกเบรกเนี่ย สัมผัสตลอดนะครับเพราะกว่าผ้าเบรกจะหมดเนี่ยมันจะค่อยๆขยับทีละนิดทีละนิดนะฮะแต่เวลาเราปล่อยเบรกมันต้องคลายตัวนะล้อต้องหมุนได้ นี่ลูกยางครับ นี่นะสนิมมันกินนะ สนิมมันกินแล้วก็มันลามเบ่งมาถึงลูกยางนะครับมันทำให้ลูกยางเนี่ยมาบีบ มันจะมาบีบชุดนี้นะครับ มันจะมาบีบชุดนี้เลยครับ เพราะยางกันฝุ่นนะครับใช้เป็นเวลานานยิ่งช่วงเนี่ยหลังจากฝนตกเนี่ย ยิ่งฝนตกน้ำท่วมนี่เราไปลุยนี่ เราไม่รู้นะ บางทีเรายกล้อดูแล้วก็หมุนล้อดูด้วยนะครับว่ามันหมุนฟรีไหมถ้ามันติดมันฝืดเนี่ย มันจะทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ <laughs> เบรกมันถ้าสังเกตง่ายๆเบรกมันจะอยู่ดีเกินไปอ่ะประมาณแบบแตะอยู่แตะอยู่อ่ะ มันแตะนิดเดียวก็อยู่ตึกเลยอ่ะ แต่รถนี่จะวิ่งอืดนะครับเพราะว่าเบรกมันเลียแบบมันหนีบไว้ตลอดนะครับคาลิปเปอร์มันงับไว้มันงับผ้าเบรกไว้ตลอดเลย ก็ ถ้าเป็นรถเก๋งนี่ก็จะหมุนยกล้อเพราะมันเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าเนาะเวลาหมุนยกล้อหมุนดูเนี่ยมันจะสังเกตยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีเพลาขับ หรือว่ารถที่เป็น 4 wheel นะครับ มันจะหมุนยากนิดนึง นี่รถเก๋งนะ คัน Vios เนี่ยมันจะหมุนง่ายๆนะเนี่ยมันจะหมุนสบายๆ เนี่ยครับธรรมชาติของรถมันจะต้องเป็นแบบนี้นะ เนี่ยนะฮะเนี่ยปล่อยแล้วก็จะหยุดนะ ไม่ใช่ต้องออกแรงดึงนะครับถ้าออกแรงดึงนี่ไม่ไหวนะอันนี้มันยกล้อลอยทั้งสองข้างนะยกล้อลอยทั้งสองข้างเวลาหมุนจะง่ายนะ ถ้าเรายกข้างเดียวแล้วเราหมุนเล่นเนี่ยมันจะ ฝืดหน่อยนะบางทีเข้าเกียร์ P เอาไว้นะครับหรือว่าเข้าเกียร์ N เนี่ยมันจะหมุนทั้งเพลาเลยนะ เนี่ยอย่างนี้คันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหน้าธรรมดานะครับ เนี่ยนะอันนี้ก็เริ่มมีนิดนึงฮะเนี่ย นะครับแต่อาจจะติดสนิมก็ได้เพราะรถคันนี้ไม่ได้วิ่งนานนะ แต่ควรให้ช่างถอดเช็คบ้างนะครับเพราะว่า ของแบบนี้เรามองไม่เห็นเนาะ เวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดอาจจะเกิดเบรกไหม้เบรกติดนะครับ เบรกติดพอติดเสร็จแล้วมันก็ไหม้นะ ที่ไปขึ้นเขาลงเขา ไปเที่ยวกันมาก็หรือว่าลุยน้ำอะไรก็ ตรวจสอบสภาพรถดูบ้างนะครับ เป็นความรู้ทั่วไปนะฮะเป็นการบำรุงรักษาทั่วไปนะครับ ที่ เวลาเราเช็คเบรก ให้ช่างเขาดูนะครับว่าลูกยางมันขาดไหม คาลิปเปอร์เนี่ยมันหนีบเข้าง่ายไหมนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับเบรกกินเบรกเป๋ นี่ผ้าเบรกกินแบบเอียงๆนะ เนี่ยสมมติผ้าเบรกงี้นะ อีกด้านหนึ่งสูงอีกด้านหนึ่งต่ำนะครับ ก็คือมันเอียง เอียงเพราะว่าตัวนี้บางทีตายนะครับ บางทีติดตายหนึ่งข้างไอ้ด้านล่างดิ้นได้แต่ข้างบนตายตัว พวกนี้ก็จะ กินแบบเอียงๆนะ ผ้าเบรกก็จะกินเอียงๆไปเรื่อยๆนะครับเป๋ผลก็คือเบรกไม่ค่อยดีนะ เบรกไม่ดีเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าติดตายทั้งสองตัวนี่ติดตายทั้งบนทั้งล่างนะ ถ้ากรณี จานเบรกดุ้งหรือว่าคดนะครับนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันจะขึ้น มันจับปุ๊บมันจะดิ้นขึ้นแบบน้ำมันนี่จะย้อนขึ้นไปข้างบนขึ้นพวงมาลัยเลยนะ ช่วงเนี้ย มันจะดีดดิ้นไปด้วยกันเลยนะครับเพราะตัวนี้ตายตัวแล้วไม่มีการให้ตัวนะ ตัวเนี้ยต่อให้จานถ้าจานเบรกดุ้งนะคดนะถ้าตัวนี้ให้ตัวได้ ดิ้นซ้ายขวาได้ เดี๋ยวผมจะเอาคาลิปเปอร์ให้ดู นี่ครับตัวนี้มีหน้าที่ นอกจากจับตัวกระบอกเบรกแล้วก็ยังมีหน้าที่ให้ตัวได้นะครับนี่สไลด์ซ้ายขวา ตามการเหวี่ยงของดิสเบรก ตัวจานเนี่ยสมมติมันดุ้งมันจะเหวี่ยงซ้ายขวาอย่างเงี้ยยิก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 เวลาหมุนเนี่ยมันจะวิ่งซ้ายขวาใช่ไหม ตัวนี้มันก็ประกบอยู่เงี้ย พอเวลาเราเบรก มันก็จะดิ้นงี้ด้วยเนี่ยครับมันก็จะไปงี้ด้วยนะยิกซ้ายขวาเงี้ย เนี่ยครับมันจะไปตามจานเบรก ก็คือสลักตัวเนี้ยมีหน้าที่ จับเบรกด้วยแล้วก็ ช่วยให้คาลิปเปอร์เนี่ยอิสระนะครับเวลาเบรกมันจะเหวี่ยงงี้ มันจะไม่เต้นไม่ดิ้นขึ้นพวงมาลัยนะ บางคนนี่ บางทีไม่เข้าใจนะครับ จานดุ้งไปเจียจานแล้วนะ ถ้าเกิดเขาเจียมาไม่ตรงอ่ะ เพราะส่วนมากที่ไปเจียมานี่ถ้าไม่ใช่ แท่นเจียโดยตรงเลยนะครับแท่นเจียจานโดยตรงแบบเอามาเจียจานโดยเฉพาะเนี่ย มันไม่ค่อยตรงนะ มันก็เอามาใส่เนี่ยมันก็ฟึด ฟึดเอาเจียมาเสร็จใส่ผ้าเบรกงับเนี่ยเอามือกดแค่เนี้ยเอามือกดผ้าเบรกไว้ แล้วลองหมุนดูนะครับ มันจะฟึด แล้วก็นิ่งแล้วก็ฟึดอย่างเงี้ย ถ้ามันตรงเนี่ยถ้ามันตรงก็คือมันจะเสียงเสมอเลยนะครับแต่น้อยนะครับ คือใส่ไปแล้วไม่ดิ้นเพราะอะไรรู้ไหมเขามาแก้ตรงนี้นะครับ แก้ตรงเนี้ยจากที่ว่ามันติดตายทำให้มันลื่นนะครับ แค่นี้ก็เบรกมันก็ไม่เต้นไม่สั่นแล้วนะครับสำหรับจานที่ดุ้งนิดๆหน่อยๆนะนิดเดียว นะฮะ แต่ถ้าเอาไปเจียมาแล้ว แล้วมันหายมันไม่เป็นไรเพราะว่าช่างเขาได้แก้ตรงนี้ไปแล้วนะครับนี่เขาแก้จุดนี้แล้วนะครับ เขาแก้ไปแล้วถ้าคนไหนไม่แก้เวลาใช้ไปเดี๋ยวมันก็กลับมาเต้นเหมือนเดิมนะครับเผลอๆหนักกว่าเดิมด้วย ถ้าเป็นร้านที่เจีย ไม่นิ่งนะครับเจียไม่ตรงนะครับ นะฮะถ้าเจียไม่ตรงก็มีปัญหานะครับ ถ้าเป็นเครื่องเจียที่ ได้มาตรฐานนะฮะความแม่นยำสูงนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องจานบิดเบี้ยวนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่อง เคล็ดลับทั่วไปนะครับที่เราต้องปฏิบัตินะครับผมเบรกก็สำคัญนะครับ นะฮะต่อให้รถคุณเร็วแค่ไหนแรงแค่ไหน ไม่หมั่นดูแลเบรกนะครับ ระวังนะครับ ข้างทางนะครับไม่ข้างทางก็เสาไฟนะครับ อาจจะมีการสูญเสียนะครับมันเป็นเรื่องที่ควรต้องหมั่นตรวจดูแลมากๆนะครับสำหรับ คนรักความเร็วนะครับ คนที่ชอบขับรถเร็วๆเนาะ นะครับบางทีขับไปแล้ว ขับเร็วทุกวันทุกวันก็หมั่นตรวจเช็คด้วยเนาะ นะครับห่วงใยนะครับ จากคนที่ขับรถเร็วเหมือนกัน <laughs> ผมก็ขับรถเร็วเหมือนกันนะครับวันไหนเบรกไม่อยู่นี่ มันรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยอ่ะ มันต้องสั่งได้นะครับ นะฮะขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมนะฮะเดี๋ยวซื้อมาใหม่แล้วเดี๋ยวต่อคลิปเดี๋ยวประกอบไปดูนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ